สวัสดีครับผมนายแพทย์สุรทัศน์ พงษ์นิกร ศิษย์เก่าเคนเน็ตแม็คเคนซี รุ่นที่จบมศสามพศสองพันห้าร้อยเจ็ด รหัสเลขประจำตัว สามสองแปดหนึ่ง ครับ ก็เป็นคนแจ้ห่มอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เป็น นักเรียนหอ พักที่หอพักจันแดง ครับ ตอนนี้ก็อายุ ย่างเข้าเจ็ดสิบเจ็ดปี ก็จบโรงเรียนเคนเน็ตแม็คเคนซีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับก็นับเวลาเกือบหกสิบปี ปัจจุบันก็เป็นข้าราชการเกษียณอายุนะครับ ที่ ตำแหน่งล่าสุดก็คือเป็นผู้ที่สร้าง และก็พัฒนา โรงพยาบาลมะเร็ง ทำที่เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็มี น้องๆมาบริหารต่อครับ จะให้ผมเปรียบโรงเรียนนี้เปรียบเหมือนอะไรเนี่ย ผมคงไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะครับเพราะว่าโรงเรียนเนี่ย เคนเน็ตแม็คเคนซีผู้ก่อตั้งคือผู้ริเริ่มคือ มิชชันนารีรุ่นแรกๆจากคณะเพรสไบทีเรียนอเมริกา โดยการนำของด็อกเตอร์ ซี พีเพิล ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง แล้ว โรงเรียนเนี่ย ได้สนอง คำสอนของพระเยซู นะคำสอนของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ใน พระคัมภีร์มัทธิว บทที่ห้าข้อสิบหก ซึ่งผม นับถือผมยึดมาเป็น ใช้เป็นประโยชน์นะครับโดยกล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ อันนี้ผมถือมากเลยว่าเป็น คติพจน์ เป็นปณิธานหรือเป็นความตั้งใจของ มิชชันนารี และคณะนะครับที่มาบุกเบิก สร้างการศึกษาในประเทศไทยเพราะว่าเขาอยู่เมืองที่เจริญแล้วบ้านเมือง ไทยในสมัยนั้นโดยเฉพาะยิ่งรัชกาลที่สี่และที่ห้าเนี่ยยังยากจนอยู่ คือถ้าไม่มีท่านเหล่านี้เนี่ย การศึกษาของเด็กเราคนไทยเราจะเป็นยังไงก็ตอบไม่ได้ เพราะนั้นผมเคารพและนับถือในความ ศรัทธาความเชื่อมั่นของ คณะมิชชันนารีที่มีต่อพระเจ้า โดยการนำเอาพระคัมภีร์บทนี้มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็น และคำถามที่ผม จะตอบก็คือผมไม่อยากให้โรงเรียนเปลี่ยนเป็นอะไรหรอกครับไม่อยากเปรียบเทียบอะไรคืออยากจะให้โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนเหมือนเดิม
ปัจจุบันนี้นะคะท่านยังคิดถึงโรงเรียนในแง่มุมไหนคะ
เพราะแน่นอนหนู ศิษย์เก่าเคนเนตแม็คเคนซีนะครับแล้วเป็นนักเรียนหอ เสื้อน้ำเงินเหลือง มันจะติดอยู่ใน จิตใจ จิตวิญญาณของผมไปจนกระทั่งผมสิ้นชีวิตนะครับ เพราะนั้น เลือดเนื้อ เคนเนตแม็คเคนซีอยู่ในสายเลือดแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะอยู่ไปตลอดนะครับ เมื่อโรงเรียนไม่มีอะไร เราก็อยู่ห่างๆแต่เมื่อโรงเรียนมี ปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือพวกเราศิษย์เก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์เก่ารุ่นผมรุ่นศูนย์เจ็ดนะครับก็พร้อมที่จะมาช่วยโรงเรียนตลอดเวลาครับ
คำถามสุดท้ายนะคะท่านอยากเห็นโรงเรียนแห่งนี้เป็นอย่างไรต่อไปคะ
คำถามที่สี่เป็นคำถามที่ อยากจะฝากให้ผู้บริหาร และคณะครูได้ทราบนะครับว่าการ ที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนะครับ ก็อย่าลืมว่ายังมีอีกสองส่วนที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนได้แก่ชมรมผู้ปกครองและศิษย์เก่า นะครับศิษย์เก่าอยากเห็นอะไร อยากจะได้อะไรจากโรงเรียนก็คืออยากจะได้ผู้นำที่ เก่งและดี เก่งคืออะไรก็คือมีความ มีปัญญา กล้าหาญ ซื่อสัตย์ เมตตา เข้มงวดเด็ดขาด นะขยายความนิดหนึ่ง กล้าหาญโทษมีปัญญาก็คือ มีวิสัยทัศน์ มีสมองที่จะพัฒนาโรงเรียนไปตลอด ส่วนกล้าหาญคือ มีความกล้าที่จะ พัฒนาโรงเรียนกล้าที่จะทำสิ่งที่ดี ซื่อสัตย์ก็คือ คือมีความโปร่งใส มีความ สุจริตนะครับไม่คดโกงไม่ประพฤติผิดศีลธรรม เมตตาก็คือมีมีความเมตตาต่อครูบาอาจารย์ผู้ใต้บังคับบัญชาและลูก ลูกศิษย์นักเรียนนะครับเมตตาต่อผู้ที่ควรจะเมตตา และให้อภัย เข้มงวด อันนี้สำคัญที่สุดคือเข้มงวดของผู้บริหารกับคณะครูคือเข้มงวดตัวเองว่าตัวเองมีอยู่ในสถานะอะไร นะครับไม่ทำตัวให้นอกแนวไม่ผิดศีลธรรมไม่เกเรเกตุงไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อนักเรียน และสังคมนะครับ เด็ดขาดก็คือ ต้องเด็ดขาด มีวินัยชัดเจนทำอะไรลงไปก็ต้องรับผิดชอบนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือผู้นำและโรงเรียน คณะครูและอาจารย์ของโรงเรียนเคนเน็ตแม็คเคนซีครับ